ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ ใช้มีด
เอาเลย สวัสดีครับเห็ดโพนจุ่มแหลกแหกหมานค่ะพี่น้อง
นี่
เห็ดไข่ขาวค่ะ หลายหลายพี่น้องค่ะบ่ได้ทายเนาะค่ะ
ไป
คนหลายค่ะ พี่น้องเห็ด
นี่นี่เอาเลย
เศร้าแน่
เออ
เห็ดน้ำมาค่ะ
เห็ดกอเห็ดกอเห็ดกอ
อุ้ยเห็ดกอเห็ดกอพี่น้องเห็ดกองามงาม
เออเด็กก็เศร้าแน่
พี่มาเจ้านี่ดอกนึง
เฮ้ย โอ้ยพี่น้องเห็ดกอใหญ่พี่น้องเห็ดกอใหญ่นี่นี่ฮะ
ของว่าท่านมีเด้อค่ะ
ขากออุ้ยเป็นหมูเลยครับ มาเก็บนับกัน เออ
มันมันๆค่ะงามๆค่ะ
คักเลยคักคัก
โนเนไทยแสงผิด
คักคักคัก
โอ้ยพอท่านได้ทักทาย เอฟ ซี อยู่
เออ
น้องเร่งรีบแห้งเร่งรีบแห้งหลายค่ะ
หลายหลายหลายนี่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 
เห็ดกออุ้ยดอกงามๆเลย
ดอกนึง อุ้ยเห็ดกอฟูฟูดอกนึง
อุ้ย
ไปไปเห็ดหลายพี่น้องเก็บเร็วๆก่อน
งามค่ะพี่น้อง หลายพี่น้องช่วงแรกเลยมันมันกะเล็งเลยเด้อค่ะ
ช่วงแรก ท่านได้เข้าข้างในด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีอยังเป็นทางการค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีแบบ
ฝ่าวแห้ง
ฟ้าวๆพี่น้อง
<laughs> คนหลายค่ะอุ
มื้อนี้ คนหลาย้
ยคนเต้นกันคูบกันประสันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหลายคนกะหลายค่ะ
อุ้ย
ไห้ ปอสวีทพอพุ่นพุ่นพุ่นอีกแล้ว เพชรกอแดงค่ะ สวัสดีแฟนคลับ
อุ้ย
เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าแล้วก็ท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ
มื้อนี้อยู่ป่าสังขะพี่น้อง
มื้อนี้มา
เปลี่ยนป่า
บ้านคณาตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องพี่กัดมื้อนี้ค่ะ เฮ็ดกำลังออกหลายค่ะพี่น้อง ฮะ พี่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 อีกนะ นี่เฮ็ดลังเลค่ะพี่น้องงามๆค่ะ
โอ้ยงามๆเลย
นี่ขาวค่ะพี่น้อง
สอง
มองนี้มีสองเลยค่ะตัวนี้ไข่มัน โอ้ยเหาะเกือบเมื่อย เบิ่งดอกบอกยางไงหักของแท้เขียวค่ะพี่น้องบ่ได้ซองไก่เด้อค่ะ
เออ
มันเปียก
เป็นหมูเลยพี่น้อง
อีบเลย
หักตัวนี้เอาบ่ได้
เลือก เฮ็ดเพิงกะสิเริ่มไหว้เนี่ยแหละล่ะค่ะเพราะว่าออกหลายมือแล้ว นี่ ดอกไงดอกงามค่ะ
เดี๋ยว
นี่พี่น้องอันนี้จุ่มเลย มาคุณสุวิทย์ เก็บเร็วๆ
เออ
ดอกใหญ่หนึ่งสองดอก เอ้า เก็บรัวๆค่ะพี่น้องว่าท่านได้ไปหัวใสอยู่สิเต็มตาล่ะ แมนคือพี่เจยว่าอีหลี ว่าท่านได้หัวสิบนาทีอยู่ นั่นสองดอก
เฮ้ย
นั่นพูด นั่น
โอ้ กงได้เฮ็ดละโงกว่ะ
โอ้ยมื้อนี้มาแก้ว เอฟซี
หมูใหญ่
เด้อค่ะพี่น้อง
แมนเอฟซีมาหาคนมื้อนี้
หาคน <laughs> โอ้ยว่าสิสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการกับสวัสดีแบบเผาๆเนาะค่ะขอโทษขออภัยหลายค่ะพี่น้อง
เปล่าน้ำเฮ็ด
เปล่าน้ำเห็ดเปล่าในคน
ได้หยังเสียเฮ็ดกู กง
นี่จุ่มหนึ่ง นี่เธอ นี่จุ่มหนึ่ง นี่นี่นี่
เฮ้ย อุ้ยนี่เหยียบเบิดเลย
เอ้ย <laughs> ไข่เห็ดเห่าเบิ่งสองกระตาเนี่ยแป๊บเดียวพี่น้องมานหมานงามงามเห็ดหลังเขียวเป็น
นี่ เฮ้ย
เป็นหมูเลยค่ะนี่ กำลังคืนใหม่
เอฟซีก็พอจะเฮ็ดละโงกบ้านี่
เอฟซีพอได้ละโงกสาวคณิกากับพาสุวิทพอดอกเดียว
พอ
<laughs> นี่นี่นี่ดอกนี้งาม
ข้างใน พูนข้างใน
เออ หลายค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
ทายไก่บ่ได้ดอกพี่น้อง
ออกเป็นจุบเป็นโงนเลยค่ะพี่น้อง
นี่
ย่านกล่องหน่อย
เงี้ยก็มีเอาบ่ได้
บ่แมนหยังได้ค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่าของพี่เดือนกับของพี่ฝนกับไปล่ะค่ะพี่น้อง
อุ้ยเอากระตามาให้
อีสานผ้าอันอีสานบ้านหน้าผ้าลุยค่ะ กล่องไปละเครื่องหนึ่งเพราะว่าน้ำค่ะพี่น้อง เอ้า นี่งามๆเลย เฮ็ดหยังล่ะ
เขียว
โอ้ยเฮ็ดหลังเขียว
จะได้น้อย เอฟ ซี เอฟ ซี ไปไหนหลายบ่
หลายอยู่ <laughs> เอฟ ซี ว่าหลายอยู่
พี่พี่มาเอา
แป้งค่ะพี่น้องเฮ็ดข้าวแป้งงามงามมีแต่ดอกงามๆเลย
เต็มอยู่นี่ พี่พี่ พูด
งามงามเลยพี่น้อง เห็ดผึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดผึ่งหวานค่ะ เห็ดผึ่งเขา ดอกนี้ได้บ่นี่ ได้อยู่งามๆเลยค่ะนี่ นี่ดอกนึงค่ะพี่น้องงามๆค่ะ นี่เห็ดเขียวโอ้เห็ดผึ่ง เขาด้งค่ะ เขียวค่ะล้างเขียวพี่น้อง นั่นดอกนึงไปเอาเนี่ย
อุ้ยน่ะผึ่งหวานดอกมันงามมัน
ไข่
พูน
ไข่ยังบ่เห็นโอ้
พี่ดิอุ้ยงาม
ย พี่น้องเห็ดผึ่งหวานค่ะเดี๋ยวเห็ดผึ่งเลือด
นะ
อืม
เออผึ่งเลือด
เฮ้ยพวมพอ
เออ
<laughs> มาเด้อควันเอ่ย
ดอกแรก อู้งาม
ดอกแรกยางงามสุวิทยางแป้วเห็ดเขียวค่ะ ขอโทษในความฝ่าวในรอบแรกด้วยค่ะพี่น้องที่ลงมาค่ะ นี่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 เจ้า นี่เฮ็ดเพิงหวานเฮ็ดเพิงเขานี่
เออ
หวานแสบเลยนี่ อืมเขียวค่ะพี่น้อง สวยๆเฮ็ดข้าวแป้งกับบ่ได้ทายพ่อตอด มันหลาย เฮ็ดเพิงค่ะพี่น้องเพิงหยังเอ้ารุ่น
นี่
คือเพิงตองเนาะ โอ้ค่ะพี่น้อง
โอ้ย
จูงงามๆเลย
เอฟซีจะได้พอเป็นโม
บาสุวิทพอที่ละดอก
เออพอเทื่อละดอก อุ้ย
โอ้ยพี่น้องดอกไงแท้
สัมผามือเลยนี่ อุ้ย
ว่าแต่เฮ็ดไข่เขียวเนาะ
เนียนอุ้ย
ดมเบิ่ง บ่แม่น
หอมอยู่ หอม
บ่แม่นเฮ็ดไข่เขียว
มันหอมหน่อยๆเขาก็ว่าเฮ็ดไข่
นี่เฮ็ดละโงก ไข่เห็ดระโงกนะจ๊ะบ่าวสุวิทย์นั่งเฝ้าไข่เห็ดระโงก เอาออก โอ้ขาว เอาเลย
ตัวนี้เตียผู้ใส่
<laughs> เฮ็ดเผิงหวานค่ะพี่น้อง
เออหาเตียไหนเตียไม่
งามๆค่ะพี่น้อง
ใหญ่ๆเลย
นี่แหละมองมันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปนี่งามๆนี่สวยๆค่ะ
สอง
มันนี่เลือกแน่เด้อค่ะเฮ็ด
แม่น
นี่เลือกแต่จังสีเลยค่ะพี่น้องสวยๆงามๆบ่เอาเฮ็ดขมค่ะเฮ็ดลังแหล่พี่น้อง
บ่เฮ็ดขมเด้อ นั่นบ่เมื่อยแข็งดีจิตะ
เฮ็ดจะได บ่เมื่อยแม่นบ่
อืม
โอ้พี่น้องงามๆค่ะนี่
อืมงามมองละดอกน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ขอหมูซีหมูหาหมูหกน้ำเขาแน่ค่ะไข่
เออ โอ้ย
<laughs> นี่
เฮ็ดละโงกเด้อพี่น้องเฮ็ดละงากก็เฮ็ดละโงกคือกัน
สวยๆค่ะ ต่างมองหนึ่ง
มันสิต่าง
ผู้เพิ่นเธอเก็บจะเต็มกระตา
เฮ็ดจะติดตา เอฟซี
นี่นี่เฮ็ดเขียวเจ้า เฮ็ดเขียวนี่
อู้พูดพูดพูด
นี่นี่นี่เอออันนั้นดอกเฮ็ดเฮ็ดลังแหล่บ่ตัวผุนเพิ่งมั้ง
อืม
ทางนั้นดุดมุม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 อยู่ เอฟ ซี เฮา
เอฟซีก็หมานสุดคนเด้อ
เอฟ ซีกับมานค่ะ
แข็งอยู่
แข็งอยู่นะเอาบ่
เอาไว้
โอ้ยบ่บ่บ่ บ่ทางไต่เมื่อยแล้วหลังแตกค่ะพี่น้อง พ่อพ่อ
ท่วมโพ
แดงแดงหลังแตก
เฮ้ยงามมั้ใช้ได้อยู่
หรือว่าเห็ดพึ่งขาม เต็มกระตาละเด้อพอละ เอฟ ซี เฮาเต็มตาละ
คุณเออว่านั่นดอกยังไง
โอ้ยหลายหลายหลาย นี่แบ่งกันเก็บค่ะ มา
เดี๋ยวสิพาเมืองกะตา
เอฟ ซี ผู้ลังคนเต็มกระตาเห็ดละงากเนาะเก็บออกบักอ้ย่างหลาย
เออ โอ ย
อืม
เก็บบางอย่างหลายวะ ให้เก็บทิมเมื่อตี
<laughs> เต็มกระตาไปแกล้งยายเอี่ยมขาสี่เกเด ของแสบของหวานค่ะ
อุ้ยพอแล้ว
อู้มา
นี่แหละของแซ่บ
เฮาก็พอหลายดอกแล้ว
นะ
เออ นี่เห็ดผึ้งข้าวโด่งเดี๋ยวค่ะพี่น้อง สวยๆ หน้าเขียวหลังเขียว มองเนี่ยก็เอื่นเห็ดกอเขียวเนาะค่ะ
อุ่น
นี่เกือบเต็มตาละแป๊บเดียว
อมเนาะ
เห็ดข้าวกำค่ะพี่น้อง
โอ้ย
เบาสวีทว่าแต่เห็ดขมขาจะดำนะคะนี่
นี่ เดี๋ยว
ขาดำจนสุดเลย ว่าแม่นเห็ดขมนะคะเห็ดขมสิมีหมองขาขาว
นี่นี่จู นี่ตัว เห็ดหยังตัว
บ่เอา มันดำ หลังเขียวพี่น้องอุ้ยตุ่มไหม สุดยอดเลยค่ะนี่ มีแต่งามๆเลยกำลังออกเลยค่ะนี่ อันเพิ่นออกก่อนเพิ่นกะอันนี้ไปแล้วเนาะแต่ว่าอันออกใหม่นี่กะ สวยๆเลยค่ะนี่ นี่ ตองค่ะพี่น้อง แม่นนั่นบ่ เพิ่งตอง แดดเริ่มออกแล้วค่ะเริ่มส่องค่ะ งามๆเลยค่ะเห็ดหลังเขียว
หวาน พี่ ตับตับหมูอยู่พี่มาเอาพี่
มาเอาเก็บเก็บให้เพิ่น
นี่เจ้าให้ เอฟซีเด้อพี่น้อง
เก็บให้เพิ่นก็ได้ เก็บเลย
มา
นั่นละ
โอ้ยพี่
นั่นละ เออตัดขาเนี่ยอ้าย
มาไปตัดเอง
เฮ็ดแต่ว่าก็ตัดให้เนี่ย เต็มอีดี โอ้ยมือสั่นเฮ็ดผึ่งแดง
เออ เนี่ย
เนาะ ตั้งแหลงงามๆค่ะ
หลายวันนี่
ผึ่งเขาค่ะพีุ่น้องเขากำ
อ้ย ดอกอุ้ย
อู้ขาอีพอ ดอกบิ๊กแห้ง
เก็บเอาเก็บเอา
บิ๊กมาก บิ๊กมากบิ๊กมาก
พี่พี่พี่
เฮ้ย อันนี้มือนี้สาวกรรณิกาบ่เฮ็ดขมค่ะ
บ่เอาเด้อครับ
เขากำก็จะเอาเป็นบางส่วน อันนั้นบ่เอามันเมื่อยแล้วบ่เอา
ไว้เมื่อย
บ่เอาแต่ยังว่าบ่
นะ นั่นนั่นตัวนี้
ห่วย นี่ดอกนึงค่ะพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดเขียวค่ะ
มันดอกไง
เอากำงามๆค่ะพี่น้อง
เออ พูดอันนึง
เฮ้ย อันนั้นเฮ็ดขม
มองนี่
เอาไหหวาน พี่น้อง เขาดงหน่อยเฮ็ดผงหวานเลยนี่
เก็บ อืม
แซ่บ
เอฟซีว่าได้เจียวออกไปได้ว่าแต่ ทงย่างใส่ทงย่างละเด้อพี่น้อง
<laughs> โอ้ยโอ้ยบังใบใหม่ขอโทษค่ะ
<laughs> เอฟซีได้ใส่ทงย่างละบัดนี้
ปูน
เอา
ปูนทั้งในดอกหนึ่ง ผีท้องผีดอกหนึ่ง มันเปื่อยกับมีโอ้ยตาเสียดาย
อืม
นี่ของแสบเลยได้ค่ะนี่หวานแจ๋วเลย ไหน นี่ เขียวค่ะพี่น้อง
นั่นเห็นบ่อู้
มา
งามๆเลย ผุดลังเขียวอันหนึงข้างต้นไม้
โอ้ยอันนั้นหวานก็หวานกับเขียวด้วยนั่น
เออ
เห็ดของหวานกับเห็ดเขียว
นั่นเห็นบ่ข้างต้นไม้นั่น นั่นแป้ง
ใช้แป้ง
นั่นนั่นนั่น
เฮ็ดหยัง
เห็ดเขียว
ข้างต้นไม้ใด
นี่
โอ้ยขอยเลี้ยวบ่เห็น
โอ้ยดอกยางงาม
บ่ซองหาจนว่าเนาะ ของแสบค่ะพี่น้องของแสบ
นี่ เน่ากับไร
ของแสบ ตัวนี้ดอกอ่อนอยู่ ตัวนั้นบ่ได้
นี่บ่ได้
ตัวนี้บ่ได้
เมื่อย
<laughs> เมื่อยเมือด เอากำค่ะพี่น้อง เฮ็ดหลายหลาย
หลาย เสียลงไปบ่ได้ผมกับบ่มี
อันนี้เฮ็ดผึ่งต้องเอ้า
เฮ้ย
เฮ็ดผึ่งต้องเก็บให้เพิ่น
เฮ้ย
เก็บเลยเออ
สองดอก
มื้อนี้ของขมเฮาบ่เอาเลย
แม่น
เฮาขอเอาแต่ของหวานกันแล้วกัน พี่น้องมา
ของดีมันอยู่ข้างล่าง อืมของดีมันอยู่ข้างล่าง
ข้าวกำข้าวกำ มันต้องก้มสองวะ
เออ เห็นละโงกเด้อ
เต็มทักไตบ่แม่นหยังได้เฮ็ดละโงกเลยค่ะอันนี้ทั้งเทิงคือเฮ็ดขม
เฮ็ดเฮ็ดขม
พี่น้องหนึ่งดอกสวยๆบ่สุวิทย์ปสียางกาย อืม พี่น้องดอกนี่
เฮ้ยพี่น้องจ้ะ
สุดๆเลยค่ะ
ดอกใหญ่ที่สุดของมือนี้เลย
อีบะเลอบะลา
โอ้ย
ดอกเดียวล้นตา
โอ้ดอกมาทานครับ
เดี๋ยวพี่น้อง
มีหมูปะ
ไม่รู้อุ้ยนั่น
เฮ้ย
เฮ็ดยังดอกงามแต่คุณ
อุ้ย ขมบ่
พี่น้องเดี๋ยวสิเก็บเห็ดขมไปให้ เอฟ ซี ก่อนค่ะ น้องสาวกนิกาบ่เอาเห็ดขมนะคะ
โอ้
พี่
โอ้
หลายโพด เฮ้ย มีอีกบ่
นั่นอุ้ยขาคุณเฮ็ดเขียวให้ดอกนึง
ไหน
อุ้ยขา
ดอกนึง เขียวค่ะล้างเขียวล้างเขียว ไว้ลงกินเขาแล้วค่ะพี่น้อง เรียงแล้วพี่น้องโอ้ยงามๆมีหมูบ่เนาะนี่เนาะ
ดอกเสมอเสา
อืมพี่น้องให้ละโงกเหลืองค่ะ สาวชีวิตไปเข้าห้องน้ำก่อน อันนี้พ่อได้อยู่ค่ะอยู่ข้างเทิง ร้านค่ะพี่น้องของแสบเพิ่งเขา เป็นหมูเลย ตัวนี้ดอกใหญ่ได้ไหมเนี่ย แต่อยู่แข็งแข็ง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยกิ่งคุมลุม นี่ คุณอีก คุณข้างนั้นอีกต้นนั้นมันมัน
เมื่อย
มันเมื่อยติ นั่นดินั่นดิ ดอกไม้
ไหน
นั่นเออนั่นละ
เมื่อย
เมื่อยเอาผีเบิ้ง
อุ้ย
แข็ง
มึงสองอันพุ่นเลย
นะ
ทั้งในใหม่อีก
นี่ หวานค่ะพี่น้องนี่ต้นนี้เอาออกนะ
เอา
สวยๆ
เอายัง
เอาเลย โอ้ยของแสบของแสบของแสบพอเป็นมูเลย
งามครับอุ้ย
ตรงนี้ เลยค่ะพี่น้องสิขึ้นไปกินเขาละค่ะนี่
เดี๋ยว
อวยขึ้นหากะเห็นแต่เห็ดอยู่เมื่อปีอยู่
เดี๋ยวลงไปบ่ได้
โอ้ย
<laughs> หากลับรถ
สิอวยลงไปกินเขาแต่เสาค่ะสิได้ขึ้นมาใหม่ สวยๆค่ะ เห็ดหลังเขียวเอาเลย โอ้ พี่น้องใส่คำว่าหล่นตา
หล่นแล้วพี่น้อง
<laughs> น้ำเขาละพี่น้องว้าวว้าว
สามไข่สามไข่ อุ้ย
นี่พวกเจอไห
นี่ นี่ นี่อู้สี่
โอ้ยจี
ฮะ
<laughs> นี่ สวยๆเลยค่ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนก่อน เดี๋ยวเอา
น้อยๆแต่ร้อยอืม
อืม หน่อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
อืม
มัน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 
อืม
นี่อุ้ยสวย มันก็เหลือดอกเดียว
อืม ไหลมาเขาเก็บไปดีเมื่อวาน
ไหลมา
คนเข่าตลอดเนาะ
นี่ สวยๆค่ะโอ้ยพี่น้อง
เป็นหมู่เลยครับ
โอ้ของดีแล้วพอมาเรื่อยๆเลย
นี่ พุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่น
พอมาเรื่อยๆพอมาเรื่อยๆ
พุ่นทั้งพุ่น
พี่เดี๋ยวไปคนใกล้ๆค่ะสวยๆเลยพี่น้อง
หมูเดียวครับหมูเดียวว่าแต่น้อย
สวยๆ
หักหักมันบ่เป็นจุ่มแหม่พี่น้อง
มันมาเรื่อยๆมันใหญ่ๆห่างๆ ใหญ่ออกมาข้างๆ
เมียนอุ้ยหัวร้อน
โอ้ยเบาสวีท
ได้อยู่
โอ้ย
อุ้ย
ยังบอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยดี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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเต็มแล้วพี่น้อง
ยังว่าเอาขางไว้มองสองสองสี
เนี่ย เอา
กิ่งของข่อยพี่น้อง
อุ้ย
นี่พอแล้วตามหาจนเจอ
พอแล้วตามหาจะเจอแล้วนี่
อืม
สี่
มองแต้นตอดปากเบาสุวีดวังหันมานี่
มามา
นี่
ขาดอกหนีน้ำเนคือว่าทาย
ทายว่าเห็นไว้หมดแล้ว
เห็นอยู่ อุ้ย
โอ้ยงามๆเลยค่ะนี่
เห็นแต่สาวเจยเก็บมือวานว่าแต่เก็บไปเมื่อล่ะ ยังยังอยู่
นี่ นี่พี่น้อง งามๆค่ะ เก็บเลย
สวยๆงาม
อืมตัวตัวนี้ไม่ได้
ตัวนั้นไม่เอาเหรออันนี้นี่อันนี้ก็ได้นี่อันนี้เห็ดเห็ดข้าวดง
อืมได้แต่ขามัน อืม อืม
น้อยๆนี่มันมันหล่นตาแล้วเก็บเห็ดเผิงดำขาลงค่ะเก็บใส่กับตาสองละค่ะนี่
อืม เห็ดผึ่งดำ อื่นสาวกติกาลงมา มันหลายแห่ง
ให้แน่ๆ
นั่นดิหุ่น หุ่นทึ่งๆอีก
โอ้ยของเสีย
นี่เต็มตา
ของเสียบของเสียบ
ใส่ตาใหม่ละเด้อพี่น้อง
ใส่ตาไหมค่ะ อี พี แรกดูกันยาวๆค่ะพี่น้อง
แม่นบางดอกก็บ่ได้ทาย
ยาวบ่บางดอกก็บ่ได้ทาย ข้าว บ่แม่นว่าเผาดอกค่ะมัน
นี่หมูเดียว
เฮ็ดมันหลาย เฮ็ดมันหลายแล้วก็แล่นเก็บ เก็บแป๊บเดียวมันก็เต็มเนาะค่ะบ่ได้ทายเอามาสู่ดอก ตอนนี้ก็หาอวยลงมาละค่ะนี่เดี๋ยวสิออกไปกินข้าวล่ะจะข้าว
มาเลย
หมานสู่คนเลยค่ะนี่ นี่ทีมงานสาวกนิกาวันนี้
ลังเล
อันนี้ของไผ่ อันนี้ของพี่โต อันนี้ของไผ่ของพี่
ของพี่น้อม
ของพี่น้อม อันนี้ดิ
ของหวาน
ของไอหวาน นี่ของสาวกนิกากับบ่าวสุวิทอันนี้ของพี่กง นี่อันนี้กับแมนของบ่าวสุวิทอีก <laughs> อันนี้อันนี้ของพี่ต้น โอ้ยหลายมันหมานของย่าเนียงค่ะ โอ้ยงามค่ะพี่น้อง
ตายแล้ว
หมานหมานค่ะ ไอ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  เอฟซียังหยานกล่อง โอ้ย เบิ่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปต่อ อี พี สองเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามค่ะ ขอบคุณ ทุกการรับชมเนาะค่ะ ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเน่ <laughs> อันนี้ยายเพิ่นหลงป่ามานำ
บ้านไหนล่ะยาย
บ้านใดล่ะยาย
บ้านใกล้ๆกันนั่นล่ะ
เออเพิ่นมากับทีมงานตาเพลงสายหล่อค่ะ นี่เราก็ได้หลายอยู่แล้วมาหลัง
นี่ตั้งแต่เห็นดอกเดียวหนึ่ง
อืม
หาหมู
ไป
บอกมู
โทรบ่ได้
โทรบ่ได้เพราะว่าในนี่บ่มีคืนเลย
บ่มีขืน
นี่มองนี่ได้มีคืน
มันสิมีขืนเป็นบางหม่อง
เป็นบาง
บ่เอิ้นเตี้ยเตี้ยเขากับขานอยู่
ไปเมื่อ
นะ
ยางออกไปเลย ไปกินข้าวค่ะพี่น้องพอกัน อี พี สองค่ะ
อุ้ยซ้ำสิบ่เอาเลย
<laughs> หมานหมานทุกคนค่ะ
บอกพี่กัดมาเบิ่งเพิ่นว่า
ตลาดใหญ่ให้มา